ไม่รู้น่าน่าจะมี
ห้าได้ปะ
เกินครับ
เกิน
น่าจะมีแปดอ่ะ
ใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ
เรามาจากวังเจ้า
วังเจ้าก็ คลองสวนหมาก แล้วก็คลองน้ำไหลแล้วก็คลองลานครับ จ่ายที่เดียวเข้าได้ทั้งสามครับ
ทั้งสามจุด
บรรยากาศดีน่ามากางเต็นท์เล่นน้ำมากเลยนะครับ
แกล้งทำคอนเทนต์ ว่าให้มีอะไร
หน้าไหนดีครับ
อ๋อสามารถแคมป์ที่นี่ได้ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าก็เป็นเขตอุทยาน
สวัสดีอีกครั้งครับผมตอนนี้เราทั้งห้าคนก็ยังอยู่กันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ หลังจากที่ลงมาจากน้ำตกคลองวังเจ้านะครับก็เลาะมาระยะทางก็ไม่กี่กิโลนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณ คลองสวนหมากนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับเราจ่ายค่า เข้าสถานที่ตรงนี้ก็สามารถที่จะ เข้าชมได้ ทั้งสามจุดนั่นก็คือคลองสวนหมากคลองลานและก็คลองน้ำไหลนะครับ ครับก็แวะมาดูตรงนี้นะครับคลองสวนหมากครับเป็นที่แรกที่อยู่ติดกับ อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะครับถ้าเกิดเรามาจากทาง เหนือนะครับครับที่นี่ก็สามารถที่จะกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับกางเต็นท์เล่นน้ำครับผม ครับวันนี้วันที่ ผมมาเนี่ยก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ เดี๋ยวพาเดินชมบริเวณ รอบๆคร่าวๆนะครับดูซิว่าคืนนี้สมาชิก ของเราจะไปกางเต็นท์กันที่ไหนครับมีอยู่สามที่เลือกคลองสวนหมาก คลองลานและก็คลองน้ำไหลนะครับ น้ำก็ถือว่าไม่ได้ขุ่นมากนะครับ สำหรับ วันนี้ อ่าทุกคนดูนะครับน้ำที่นี่ลงเล่นได้นะครับ ครับผม จ่ายตังตรงไหนก็ได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขตรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติคลองลาน ก็สามารถนอน ได้ทุกที่ครับจ่ายที่เดียวเข้าได้ทั้งสามครับ
สามจุด
ครับถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็ลองแวะมาดูนะครับ
ขาดออกซิเจนแน่ๆ
บรรยากาศดีน่ามากางเต็นท์เล่นน้ำมากเลยนะครับ น้ำตกคลองน้ำไหล
จ่ายมา
แวะคลองสวนหมากแล้วครับแวะมาจากคลองสวนหมากแล้วครับทั้งหมด
จาก ไหมอ่ะ
สามคันห้าคน
หรือว่าอันนี้ อันนี้น่าจะใช่อันนี้ เยอะมากจ่ายมาอยู่ แสดงว่าแต่ก่อนนี้มันน่าจะพีคมากเลยนะแถวเนี้ย
คนหลายอยู่พี่น้อง
อันนี้คือคนมาเที่ยวไงคะ วันนี้วันอาทิตย์เด้ออย่าลืม
ห่างจากคลองสวนหมากมาประมาณยี่สิบกิโลนะครับก็จะมาเจอน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับตอนนี้ เราอยู่กันที่น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับวันนี้วันอาทิตย์ครับคลึกครื้นครับที่นี่ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำเลสำหรับรถแคมป์คาร์หรือว่ารถเต็นท์ของเราแล้วนะครับเดี๋ยวจะขับรถเข้าไปข้างในนะครับมันจะมีที่ให้จอดอยู่สองจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขับรถขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะมีอยู่สองจุดนะครับ จุดนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆน้ำตกหน่อยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ทางด้านบนนะครับ อ่าทางอ่าด้าน ต้น กระบากหรือว่าตะบากอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ครับจุดนี้ก็จะเป็น ที่จอดสำหรับรถเต็นท์นะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับหน้าน้ำตกนะครับ หน้าน้ำตกจะอยู่ชั้นบนนะครับ อ่ามองจากมุมนี้ลงไปข้างล่างนะครับ ทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นป้ายครับ ป้ายป้ายอ่าน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ อยู่ใต้น้ำตกครับ ก็จะมี ผู้คน มาปิกนิกกันครับ วันนี้ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าชาวแคมป์ไม่เห็นมีเลยนะครับ ที่เห็นเห็นอยู่ก็จะเป็น อ่ากลุ่มที่มาปิกนิกเล่นน้ำกันนะครับ ด้านบนนี้ก็จะมีอยู่สองจุดให้จอดนอนได้นะครับ อีกจุดหนึ่งก็อยู่ตรงต้นตะบากใหญ่นะครับ เดี๋ยว พาทุกคนเดินไปดู เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้เจ้าหน้าที่นะครับ อยู่บริเวณด้านบนนะครับ ก็ รถทุกชนิดก็สามารถที่จะ ขึ้นมาได้ครับขับขึ้นมาได้ครับผม มา มาดูกัน โอ้โห อันนี้ลานใหญ่เลยนะ ส่วนตัวส่วนตัวเลยแหละ นี่ครับลานนี้เลย ครับใต้ต้น ตะบากใหญ่นะครับ ก็สามารถที่จะ นำรถเต็นท์มาจอดกันได้นะครับลานนี้ได้หลายคันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็จะอยู่ด้านบน บนสุดเลยครับ เอาโอบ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 
อยู่แค่นี้เอง กี่คนโอบไม่รู้อะ
ไม่รู้น่าน่าจะมี
ห้าได้ปะ
เกินครับ
เกิน
น่าจะมีแปดอะ
ใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่มากครับ
แล้วก็มีอันนี้กระบะเหมือนกันเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับก็ถือว่าเป็น จุดจอดที่หน้ากลางอีกจุดหนึ่งครับด้านบนนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเกิดว่ากางเต็นท์กับพื้นนะครับรถจะก็จะต้องจอดอยู่บริเวณด้านนอกนะครับ ตรงบริเวณหน้า น้ำตกนะครับตรงที่จอดรถครับ
มันก็สวยดีนะแต่ว่ามัน
นักท่องเที่ยวที่มานั่งแคมปิ้งกันก็ กลับบ้านกันหมดแล้ว เราก็เผลอหลับไป ตื่นใหญ่เลย ครับทุกคนดูนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ความเงียบครับ ครับสมาชิกของเราคงจะลงไป เล่นน้ำกันบ้างแล้วนะครับ ครับพอตกเย็นก็ถือว่า อากาศดีเลยทีเดียวนะครับ ครับก่อนตอนที่เราเข้ามาก็มาลงทะเบียนตรงบริเวณ หน้าปากทางเข้านะครับ ตรงหน้าหน่วยหน้าน้ำตกนะครับเสร็จแล้วก็มากางเต็นท์นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ค่อยมาเก็บ ค่าบริการกางเต็นท์ที่หลังนะครับ ค่ากางเต็นท์ก็อยู่ที่ สามสิบบาทครับ ต่อคนครับผม ครับตอนนี้ก็ หกโมงกว่าๆนะครับ ตรงนี้ก็บริเวณหน้าน้ำตกนะครับ คลองน้ำไหล ครับกลางวันเจ้าหน้าที่ก็จะมาประจำคอยดูแลอยู่ตรงณจุดนี้นะครับ ครับด้านบนก็ ขึ้นมาเที่ยวชมน้ำตกกันได้นะครับ ครับที่นี่หิน ค่อนข้างลื่นและก็ค่อนข้างคมนะครับการเดินเที่ยวชมน้ำตกก็ควรที่จะระมัดระวังนะครับ ครับเราเดินขึ้นมา เที่ยวชมนะครับณตอนนี้ นักท่องเที่ยวที่มา one day trip นะครับ ก็ กลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ รู้สึกว่าหอบรับประทานอีกแล้วนะครับ เดินมาแค่นิดเดียวโอ้โห ครับตามป้ายบริเวณนี้ก็ ห้ามลงเล่นน้ำนะครับ น้ำจะเยอะช่วงประมาณ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ กันยาตุลาครับ บอกเลยครับทุกคนมันไหลเหมือนกับน้ำตกเต่าดำเลยครับถ้าเกิดว่ามองให้ดีนะ ไม่ได้ไปเต่าดำ ที่นี่ก็พอ
ผมเป็นเป็นลูกหลานเต่าดำอ่ะ เต่าดำต้องเต่าดำเต่าดำหนึ่งตุลาเหรอ
เต่าดำหนึ่งตุลา
ไม่กล้าไปอ่ะลูก ไม่เสี่ยงถ้าแห้งไปได้ เย็นแม่เนี่ยเย็นแน่เหมือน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 ลมอ่ะ
คือคือพอสวโดยส่วนใหญ่ มันจะเป็นเด็กช่างซะส่วน นี่ยี่สิบปี
ตอนนี้ก็ใกล้จะเจ็ดโมงแล้วนะครับผม กับที่นี่น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของ อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับผม ครับนี่ก็เป็น ค่ำคืนที่ สิบสี่ แล้วนะครับ กับการมา เที่ยวในครั้งนี้นะครับ เสื้อผ้าหน้าผมก็ อาจจะทรุดโทรมนะครับ ครับ เพราะเราเที่ยวกันหลายวันนะครับเสื้อผ้าใส่ซ้ำชุดเดิมนะครับ ครับ กับครั้งแรกครับที่มานอนพักผ่อน ที่ น้ำตก คลองน้ำไหลนะครับ ก็เคยผ่านมาหลายครั้งแล้วนะครับทุกคนแต่ว่า ไม่รู้ว่า ด้านในสามารถจอดรถแคมป์คาร์ได้นะครับก็เลยไม่ได้ เข้ามาพักกางเต็นท์นะครับก็คิดว่า จะมาลงของแล้วก็กางเต็นท์บริเวณด้านล่างได้อย่างเดียวนะครับ นี่คือห้องน้ำนะครับ หน้าห้องน้ำใหม่นะครับคือห้องน้ำใหม่ห้องน้ำ ชุดเก่าก็จะอยู่ข้างล่างครับซึ่งอยู่ติดกันนั่นแหละ ถ้าใครมากางเต็นท์ไม่ว่าจะแคมป์คาร์หรือว่า กางด้านล่างก็ต้องมาเข้าห้องน้ำริมนี้ ทุกคนนะครับ ครับจุดที่คนนิยม มากางก็จะเป็นบริเวณด้านล่างนะครับซึ่งอยู่ ใกล้ริมธาร ธารน้ำตกนะครับครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับซึ่ง เรามาก็จะจอดรถบริเวณนี้นะครับหรือว่าใครกางเต็นท์บริเวณด้านล่างก็จะต้องนำรถมาจอดตรงลานด้านหน้า นี่ก็จะเป็นจุดที่ เราต้องมาลงทะเบียนนะครับ เข้ามาก็ต้องลงทะเบียนตรงนี้นะครับทุกคนครับด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ของที่นี่นะครับแล้วก็จะมีร้านสวัสดิการแล้วก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ลานกางเต็นท์ก็จะอยู่ตรง บริเวณด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือติดริมธารนะครับ ก็สามารถที่จะนำรถวนลงมาแล้วก็ลงของ ลงของเสร็จก็ต้องนำรถไปจอดบริเวณด้านหน้านะครับในกรณีที่ทุกคนกางเต็นท์นะครับครับสำหรับแคมป์คาร์ก็สามารถ ขับรถขึ้นไปด้านบนได้เลยนะครับก็จะอยู่ริมด้านบนนะครับครับที่นี่สัญญาณโทรศัพท์ ไม่ค่อยมีนะครับ ยิ่งเป็นบริเวณด้านบนเงียบสนิทมิดสหายเลยนะครับ ครับบริเวณตรงนี้ก็ มามาหายหายนะครับ ครับเราเดินดูบริเวณ ลานกลางนะครับซ้ายมือของผมนี่ก็จะสามารถกางได้หมดนะครับ ครับเมื่อคืนก็จะมีอยู่แค่สองเต็นท์นะครับ
ขนมปังที่แบบพี่ชวนกินแล้วแบบไม่เอาไม่กินอ่ะนะ อืม ฉันว่าแล้ว
สวยสวยเหมือนคนทำเลย
นี่อวยกันนะ
เราจะกินไง
กัดฟันนะ
ต้ม ขนมปังอร่อยอ่ะวันนี้ หวานน้ำมะเขือ
ไอ้พอดีเลยแมลงวัน
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกันต่อนะครับครับที่นี่คือน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับซึ่งอยู่ในเขตรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับถ้าเกิดว่าใครจะมาเที่ยวที่นี่ก็ จ่ายค่าธรรมเนียมที่เดียวนะครับ ก็สามารถเที่ยวได้ทั้งสามจุดนะครับไม่ว่าอุทยานแห่งชาติคลองลาน น้ำตกคลองน้ำไหล และก็คลองสวนหมากนะครับ ครับตรงนี้คือ น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับก็สามารถที่จะมากางเต็นท์พักแรมกันได้นะครับค่าบริการเข้าเด็ก ยี่สิบ บาทนะครับผู้ใหญ่ สี่สิบ บาทค่ารถยนต์ที่เราเข้ามาก็คือคันละ สามสิบ บาทนะครับ ครับค่านอนค้างแรมต่อคนต่อคืนก็คือ สามสิบ บาทนะครับ ครับก็ลองเข้ามาแวะดูนะครับ จะมีลานกางเต็นท์แบบริมน้ำครับจะเป็นโซนหนึ่งโซน A นะครับโซน B ก็จะอยู่ด้านบนครับอยู่หน้าห้องน้ำครับในส่วนของแคมป์คาร์ก็จะมีอยู่สองจุดตามที่ ทุกคนเห็นแล้วนะครับครับก็ ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งครับที่เหมาะกับการมาพักผ่อนนะครับยิ่งเป็นวันธรรมดาเจ้าหน้าที่บอกว่า ค่อนข้างเงียบนะครับไม่ค่อยมีนัก ท่องเที่ยวนักชาวกางเต็นท์สักเท่าไหร่นะครับ ครับ ก็คิดว่าสำหรับที่นี่ก็ประมาณนี้นะครับ พวกเราทั้งห้าคน ก็ต้องขอขอบขอบคุณครับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ หากมีสิ่งใดผิดพลาดไปนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ วันเวลายังเคลื่อนผ่านนะครับทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงครับถ้าเกิดว่าใครเข้ามาก็ควรที่จะโทรติดต่อสอบถามมาทางอุทยาน ก่อนก็ได้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในค่ำคืนต่อไปนะครับ สำหรับที่นี่ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับ